โมทนาสาธุกับคณะศรัทธาญาติธรรมร่วมโรงทานน้ำส้มเกล็ดหิมะ ในงานทำบุญ สรงน้ำพระธาตุวัดสาแพะ นำโดยนายบัณฑิต นางโสภาฟังเย็น เด็กชาย ชินกฤษเด็กหญิง ชนกกมลฟังเย็น นายกสิดิต เสา พันคำนสกนิกาเป็นพวก เด็กชายเตชิน เด็กชาย ณฐกร เสาพันคำ นางเอมวิกาเอื้อแท้ เด็กหญิง ปัญญาพรเอื้อแท้ ก็ขออนุโมทนาสาธุ ถวายน้ำส้ม5 ลัง400 แก้ว ในงานบุญสรงน้ำพระธาตุขออนุโมทนาสาธุ ขอบุญกุศลทานเหล่านี้จงเป็นพลปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้อยู่ดีมีสุขปราศจากทุกโศกโรคภัยคิดสิ่งหนึ่งประการใดขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปชิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุสเพปุเรนตุสังขปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถาสพพิติโยวิวัชชันตุ สัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพะลัง